ฮัลโหลได้ยินอาจารย์ไหมครับ นักศึกษาได้ยินอาจารย์ไหม
ได้ยินครับอาจารย์
โอเค อ่ะเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ สำหรับแนวข้อสอบเนาะก็ ข้อสอบทั้งหมดนะครับมี มีทั้งหมดห้าสิบหกข้อนะครับโดยแบ่งหัวข้อเป็นนะครับมียาแก้ปวดยาลดไข้ยาต้านการอักเสบนะครับแล้วก็ยาในกลุ่มภูมิคุ้มกันต้านมะเร็งนะครับยาในกลุ่มต่อมไร้ท่อหายใจไหลเวียน นะครับแล้วก็ ยาในกลุ่ม ยาต้านพิษ เฉพาะที่ สมุนไพรนะครับ ก็ ในส่วนของยาแก้ปวดนะครับโดยส่วนใหญ่เขาจะถามให้นักศึกษาไปดูมาเรื่องข้อควรระวังของยาแอสไพรินนะครับว่า ในผู้ป่วยโรคหอบหืดเนี่ยถ้าได้รับยาแอสไพรินไปเนี่ยอาจจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อาการและการแสดงใดที่เป็นอาการข้างเคียงนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ข้อห้ามของการใช้ยาในกลุ่มไอไอกลุ่ม เอ็น เอส เอ นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม เอ เอส เอ ไอบูโพรเฟนไปดูไปเลยว่าไอบูโพรเฟนเนี่ยข้อห้ามมีอะไรบ้างนะครับที่ไม่สามารถให้ได้นะครับยาในกลุ่ม เอ็น เอส เอ นะครับ อาอาจจะพูดถึงข้อห้ามนะครับต่างๆนะครับแล้วก็ ในใน ยาไม่นิยมให้ยาในกลุ่มแอสไพรินเนี่ยเพื่อลดไข้ ในเด็กที่ติดเชื้อไวรัสเพราะอะไรนะครับอาจจะเกิดภาวะอะไรเกิดขึ้นได้สำหรับเด็ก นะครับ แล้วก็ อาการข้างเคียง นะครับข้อไออาการข้างเคียงของยากลุ่มโอปิออยด์ต่างๆนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นยากลุ่มมอร์ฟีนนะครับไปดูมาอาการข้างเคียงมีอะไรบ้างอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่อาการข้างเคียงของมอร์ฟีนนะครับแล้วก็ ยาแอสไพรินนะครับในยากลุ่ม เอ็นเซด ยาแอสไพรินเนี่ยมีทั้ง low dose moderate dose และ high dose แต่ละโดสเนี่ยใช้รักษาทางคลินิกในภาวะอะไรบ้างนะครับไปดูมา ในส่วนของ ผู้ป่วยโรคข้อต่างๆนะครับว่ามันเหมาะสมไหมในการให้ยากลุ่ม เอ็นเซด นะครับยากลุ่ม เอ็นเซด กลุ่มไหนควรให้นะครับในผู้ป่วยโรคข้ออักเสบที่มีโรคร่วมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมติว่ายากลุ่ม เอ็นเซด เนี่ยเราจะเลือกใช้ยาตัวไหนที่มีผลต่อข้างเคียงมีผลข้างเคียงต่อกระเพาะอาหารแผลในกระเพาะอาหารน้อยนะครับไปดูมานะครับยากลุ่มไหนเพราะอะไรนะครับว่าทำไมถึงผลข้างเคียงของกระเพาะอาหารน้อยหรือกระเพาะอาหารเยอะ นะครับแล้วก็ ยากลุ่ม เอ็นเซด หลังจากนั้นยากลุ่ม เอ็นเซด ยากลุ่มยาตัวไหนที่ทำให้เกิดโรค เกี่ยวกับเลือดไหลไม่หยุดนะครับถ้าเลือดไหลไม่หยุดเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงยากลุ่มไหนนะครับแล้วก็ การใช้ยากลุ่ม เอ็นเซด ในผู้สูงอายุนะครับเราควรให้ยาตัวไหนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารในผู้สูงอายุ นะครับแล้วก็ ยาในกลุ่มยาแก้ปวดยาไมเกรนนะครับข้อไหนที่ใช้ในระยะเฉียบพลันนะครับยาตัวไหนที่ใช้ในระยะเรื้อรังนะครับไปดูมานะครับรวมไปถึงยาลดไข้ นะครับกลไกต่างๆของยานะครับที่ช่วยในการอักเสบหรือยาลดไข้หรือป้องกันไมเกรนนะครับไปดูกลไกของยามาด้วยเน้นๆก็ยาในกลุ่มซูมาทิป ซูมาทิปแทรนนะครับลองไปดูมานะครับแล้วก็ กลไกของยาอื่นๆนะครับยาในกลุ่มของ ลดอาการไมเกรนนะครับวาลาพามิลไปดูมานะครับว่ากลไกออกฤทธิ์ยังไงมีเภสัชจุลศาสตร์เภสัชพลศาสตร์อะไร นะครับ ไอ้นี้ในส่วนของยากลุ่ม เอ็นเซด และยาแก้ปวดมีประมาณนี้เพราะฉะนั้นนักศึกษาไปดูมายากลุ่ม เอ็นเซด มีอะไรบ้างนะครับยาในผู้สูงอายุควรให้ยาไหนในการป้องกันไม่ให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารยาตัวไหนที่เกิดแผลกระเพาะอาหารน้อยเพราะอะไร นะครับแล้วก็ การใช้ยาในเด็ก ยากลุ่ม เอ็นเซด ในเด็กนะครับในส่วนของยาแก้ปวดลดไข้ประมาณนี้เนื้อหาคร่าวๆนะครับที่อาจจะออกข้อสอบ ต่อไปยาในกลุ่มยาต้านมะเร็งยากดภูมิคุ้มกันนะครับไปดูมาว่ายาในกลุ่มต้านมะเร็งเนี่ยในเซลล์ระยะกำเนิดหรือการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติเนี่ยมีผลกระทบต่อยาต้านมะเร็งน้อยที่สุดยากลุ่มไหนนะครับยาต้านมะเร็งที่มีพิษต่อไตมากที่สุดคืออะไรมีพิษต่อไตน้อยที่สุดมีพิษต่อตับไปดูมานะครับแล้วก็ การใช้ยากลุ่มต้านมะเร็งสองตัวขึ้นไป นะครับจะช่วยเสริมฤทธิ์หรือยับยั้งฤทธิ์อะไรได้บ้างนะครับ รวมไปถึงผู้ป่วยที่มีโรคภูมิคุ้มกันพวก non-Hodgkin lymphoma ที่ได้รับยาเคมีบำบัดเนี่ยอาการข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยเนื่องจากยาตัวไหนอาการข้างเคียงของมีเลือดออกในทางเดินปัสสาวะคือยาตัวไหนนะครับ แล้วก็ จะถามถึง ยาตัวไหนที่ทำให้ ส่งผลกระทบทำให้มีเม็ดเลือดขาวตามเกล็ดเลือดต่ำนะครับทำให้ผมร่วงมีแผลใน ช่องปากอักเสบนะครับอันนี้อาจารย์เขาก็เน้นย้ำมาแล้วเนาะในตอนเรียนนะครับว่ายากลุ่มไหนที่ทำให้เกิดภาวะเหล่านี้ได้นะครับอันนี้คือยากลุ่มภูมิคุ้มกันและยากลุ่มต้านอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นไปดูมาเลยยากลุ่มภูมิคุ้มกันมีกี่ชนิดยาตัวไหนที่ทำให้เกิดมีอาการกดไขกระดูกภูมิคุ้มกันตามเม็ดเลือดขาวตามนะครับมีแผลในกระไอมีแผลในกระพุ้งแก้มมีแผล ในปากนะครับ ต่อไปจะเป็นยากลุ่มต่อมไร้ท่อนะครับฮอร์โมนและยาต้านฮอร์โมนนะครับ ยาต่อมไร้ท่อฮอร์โมนและยาต้านฮอร์โมนนะครับก็จะพูดถึงในต่อมไร้ท่อเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะครับไปดูมาว่ายาตัวไหนที่ออกฤทธิ์กระตุ้นการหลั่งอินซูลินการยับยั้งอินซูลินนะครับ ยาเบาหวานตัวไหนที่ใช้อย่างปลอดภัยในสตรีมีครรภ์นะครับ แล้วก็ ยารักษาเบาหวานตัวไหนนะครับอธิบายไปดูหลักเภสัชกลศาสตร์มาให้เรียบร้อย ยาคุมกำเนิดข้อใดไม่มีฤทธิ์นะครับต่อการเกิด anti androgenic effect นะครับ รวมไปถึง โรคของกลุ่มพาราไทรอยด์ไฮโปไทรอยด์ต่างๆนะครับยารักษาเบาหวานที่มีคุณสมบัติ ลดระดับน้ำตาลหลังรับประทานอาหารคือยาตัวไหน นะครับแล้วก็ยารักษาเบาหวานตัวไหนที่ทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำค่อนข้างเยอะนะครับ กลุ่มข้อใดเป็นอาการของการเกิดภาวะที่เกิด hyperthyroidism hypothyroidism นะครับมีอาการและการแสดงยังไงบ้างการรักษาที่เฉพาะใช้ยาหรือว่าใช้อะไรนะครับ ในกลุ่มที่มี การบวมน้ำนะครับจะมียาต้านกลุ่มไหนที่ลดการบวมน้ำได้นะครับ รวมไปถึง ยาที่ปกคลุมการเกิดแผลในทางเดินอาหารนะครับแล้วก็ ยาไอ การใช้ยาในสตรีมีครรภ์ข้อใดที่ไม่ควรใช้ยาตัวไหนที่ควรใช้นะครับยาลดปวดเกร็งท้องที่ออกฤทธิ์ ยับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อเรียบคือยาตัวไหน เนาะแล้วก็ ยาต้านการอาเจียนมีอะไรบ้างนะครับยาในระบบทางเดินอาหารยาต้านการอาเจียนที่ใช้บ่อยผลข้างเคียงที่ทำให้เกิดคอแข็งคือลำบากคือยาตัวไหนที่ทำให้เกิดนะครับยาระบาย นะครับที่ดูดน้ำเข้าสู่ลำไส้ทำให้อุจจาระนิ่มเนี่ยคือยาตัวไหน นะครับที่ทำให้อุจจาระนิ่มได้นะครับ ยาแก้แพ้ที่ ควรแนะนำในการขับขี่รถเนื่องจากว่าอาจจะทำให้ง่วงซึมต่างๆไปดูมาว่ายาแก้แพ้ต้องใช้ยาแก้แพ้ตัวไหน นะครับรวมไปถึง การใช้ยาขับเสมหะต่างๆนะครับอันนี้ยาในกลุ่มต่อมไร้ท่อหายใจไหลเวียนทั้งหมดนะครับไปดูมาคร่าวๆนะครับต่อมไร้ท่อจะมีเน้นๆของโรคเบาหวานโรคไทรอยด์นะครับ หายใจไหลเวียนไอไม่ใช่หายใจไหลเวียนไอระบบทางเดินอาหารก็จะมียาที่ป้องกันการคลื่นไส้อาเจียนต่างๆนะครับ ในส่วนของ อีกอันหนึ่งนะครับก็เป็น ยาเกี่ยวกับในกลุ่มวิตามินเกลือแร่ยาต้านพิษยาสมุนไพรนะครับการเสริมวิตามินซีควรรับประทานอาหารแบบไหนถึงจะดีนะครับไอ คำว่าวิตามินคือยังไงนะครับข้อใดถูกต้องนะครับเกี่ยวกับวิตามินแต่ละชนิดนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่มารักษาในวัยเจริญพันธุ์ควรได้รับวิตามินตัวไหนเพื่อเสริมสร้างการสร้างธาตุเหล็กต่างๆนะครับรวมไปถึงการรับประทานยาที่เกินขนาดไปดูมาเลยเนาะยาแก้พิษของยาเกินขนาดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่เน้นๆก็อาจจะมีพารานะครับที่ไปดูมานะครับยาต้านพิษเนาะแล้วก็ ถ้าผู้ป่วยได้รับยาก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาเรื่องไซยาไนด์ยาต้านพิษของไซยาไนด์คืออะไร นะครับรวมไปถึง ถ้าผู้ไอการใช้ยาชานะครับเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับยาชาเฉพาะที่ เนาะแล้วก็การรักษางูสวัสด์เราต้องใช้ยาประเภทไหนฟ้าทลายไอฟ้าทลายโจรเนี่ยให้ได้ทุกกลุ่มอายุไหมหรือกลุ่มไหนที่ห้ามใช้ฟ้าทลายโจร นะครับอืมประมาณนี้อ่ะใครมี ถามอะไรเพิ่มเติมบ้างข้อสอบก็ที่อาจารย์เขาเน้นๆไปก็ประมาณนี้ มีใครถามอะไรไหมเร็วให้ถาม บอกไปหลายข้อแล้ว ขอกำลังใจในการอ่านหนังสือทำได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวล ไปอ่านที่เน้นๆที่อาจารย์บอกมาเนาะที่เน้นๆที่อาจารย์ติวไปนั่นแหละว่าจะออกข้อสอบยาตัวไหนบ้าง ประเด็นอะไรบ้าง อ่ะใครมีถามอะไรอีก เอาเร็วให้ถามทั้งหมดห้าสิบหกข้อ อ่ะมีใครถามอะไรไหม
ผ่านห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมคะอาจารย์
จ้าจ้า อะไรนะลูก
ผ่านห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
รอบแรกรอบแรกเหมือนเดิมผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสอบแก้ต้องผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ แล้วก็อาจารย์เห็นรายงานแล้วทำมาค่อนข้างดีเนาะอาจจะเป็นคะแนนช่วยของพวกหนูส่วนที่เหลือก็คือหน้าที่ของพวกหนูที่จะทำนะครับนั่นก็คือส่วนของการทำข้อสอบเนาะ ส่วนอื่นๆงานอ่ะไม่ต้องกลัวหรอกอาจารย์ก็ เห็นจากการที่นำเสนอแล้วแล้วก็เห็นรูปเล่มรายงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจและอยู่ในเกณฑ์ดีที่สามารถช่วยหนูได้ เนาะถ้าอาจารย์ดันได้ก็จะดันให้ถึง เอ ถ้าดันได้ด้วยคะแนนสอบของหนูด้วยนะไม่ใช่อาจารย์ดันเฉพาะงานอย่างเดียวไม่ได้ อ่ะใครมีจะถามอะไรเพิ่มเติมไหม จีน่า
ค่ะอาจารย์
มีอะไรจะถามไหมคะ
ไม่มีค่ะอาจารย์
อืมอามานีเพื่อนคนไหนอยากได้กำลังใจคะ นั่นแหละบอกไปหลายข้อแล้วเนาะก็ที่ที่เน้นๆนะคะ
หอชายค่ะอาจารย์
ค่ะ เอาทำได้เนาะพรุ่งนี้ผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า ครูเชียร์ให้ผ่านไม่ใช่พรุ่งนี้วันพุธเนาะเชียร์ให้ผ่านเยอะๆประพังกรไม่ได้จะถามไหมสวนิต ใครมีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหม ถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวให้ไปอ่านหนังสืออ่านหนังสือเป็นไงบ้างสอบวิชาแรกเป็นไงบ้างวันนี้ ผ่านฉลุยพยาธิ
ออกทะเลค่ะอาจารย์
<laughs> อันนี้ อันนี้ที่อาจารย์เน้นๆไปเนี่ยอยู่ในคลองยังไม่ออกทะเลไปอ่านในคลองมานะอย่าไปอ่านทะเลมา โอ